ครับสวัสดีครับ พบกับพวกเรา Mindphp ครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับเว็บ browser Google Chrome นะครับ ที่เราใช้งานกันอยู่ บางครั้งเราใช้เข้าไป HTTPS หรือว่าเข้าไปตัวของตัวที่เป็นเว็บของ SSL Key อะไรเงี้ยมันขึ้น Error SSL Key แบบเนี้ยเรามีวิธีแก้อย่างไรบ้างแล้วก็ในวันนี้ก็จะมาแนะนำปัญหากันนะครับ แนวทางแก้ไข โอเค ก่อนอื่นเลยเราก็มาทำความรู้จักก่อนครับ SSL Key คืออะไร SSL Key เนี่ยก็คือหรือที่เรียกกันว่า Secure Socket Layer Key ก็เป็นส่วนหนึ่งของการใช้งานเทคโนโลยีของ SSL แล้วก็ TLS ก็คือ Secure Socket Layer กับ Transport Layer Security ก็คือเป็นโปรโตคอลตัวหนึ่งนะครับ ในการปกป้องข้อมูลที่ถูกส่งระหว่างเว็บ browser แล้วก็เว็บเซิร์ฟเวอร์ จุดสำคัญในตอนนี้ก็คือเข้ารหัส encryption นะครับ ข้อมูลที่ถูกส่งผ่านเครือข่าย ป้องกันการดักจับข้อมูล การแก้ไขข้อมูลจากบุคคลที่ไม่ได้รับอนุญาตเอาง่ายๆ คือเป็นตัวป้องกันเว็บไซต์ของเรานั่นเอง เพิ่มความปลอดภัยขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง ตัวอย่างการใช้งานจริงของ SSL Key ก็คือในการเปิดเว็บไซต์ใช้โปรโตคอลบนโดเมนบนเว็บ www HTTP ข้างหน้า จะสังเกตได้ว่ามันจะบางตัวมันจะมี S กับไม่มี S อันไหนที่มี S ก็คือใช้พวก SSL Key เข้าไปแล้วนั่นเองนะครับ ดังตัวอย่างในรูปนี้นั่นเอง โอเคครับ แนวทางแก้ไขสำหรับคนที่ใช้ Google Chrome นะครับ อันนี้คือปัญหาที่เราเจอคือเจอบนเว็บ browser Google Chrome เท่านั้น เว็บอื่นใช้งานได้ปกติ ก็ให้ไปที่ Desktop ครับ ไปคลิกขวาที่ตัว shortcut ของ Google Chrome ได้เลย แล้วก็เลือก Property จากนั้นครับมองไปดูในช่อง Target ครับ เติม Target Field ก็คือให้เติมคำว่านี้เข้าไปครับ คือ ignore certificate error เขียนตามนี้เข้าไปเลย ตัวอย่างก็จะเป็นตามนี้นะครับ ก็จะเป็น C แล้วก็เป็นที่อยู่เก็บไฟล์ แล้วก็เติมอันนี้เข้าไปด้านหลังได้เลยตามตัวอย่าง ปัญหาที่เกิดนี้อาจจะเกิดจาก Google Chrome อาจจะเป็นเวอร์ชันที่เก่า หรือไม่ได้มีการอัปเดตนาน ก็ปัญหานี้จะอยู่ในพวกเครื่องสำนักงานที่จะต้องแบบใช้งานเก่าๆอะไรพวกนี้นะครับ ที่ไม่สามารถอัปเดตได้อะไรพวกนี้ ถ้ารุ่นใหม่ๆก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรก็สามารถเข้าได้ หรือบางครั้งอาจจะมีปัญหาก็ลองแก้ด้วยวิธีนี้ดูก่อนครับ จากนั้นกดโอเคครับ ก็จะใช้งานได้แล้ว ต่อไปผมจะลองพาไปดูตัวอย่างจริงนะครับ ผมต้องขออภัยเลยนะครับ พอดีว่าผมไม่ได้เจอปัญหานี้จริง ๆ ผมได้แก้ไปเรียบร้อยแล้วคือเว็บของผม เว็บเบราว์เซอร์ผมเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดแล้ว เพราะนั้นมันจะไม่เจอปัญหาให้เห็น น่าเสียใจมากๆเลย ที่มันมีแค่ตัวอย่างมาให้เห็นเท่านั้น ต่อไปครับผมก็จะแนะนำวิธีการแก้ไขให้ดู ก็สมมุติว่าเราเข้ามาที่ Desktop นะครับ มา shortcut ตัว Google Chrome Property ครับ ตรงไฟล์ Target ตรงนี้เราก็กรอกเข้าไปได้เลยครับ แล้วก็ก๊อปวางได้เลยครับ ignore certificate error จากนั้นกดโอเค ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ วิธีแก้ไขสำหรับผมก็อย่างที่บอกผมได้มีการแก้ไขไปแล้ว เลยไม่เจอปัญหาสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ